มีหมานำชีวิตฉันมี แต่หมานำฉันคอยก้าวตามตามหมา เดิน ชีวิตฉันมี แต่หมาตามไป จะเดินหนใด มีหมา ตามชีวิตฉันมี ตามหมาคอยก้าวตามตามฉันเดิน
หน้าหลังก็เป็นหมาอยู่ดี จะให้กูนำหรือให้กูตามก็ได้แล้วแต่ นั่งนั่งนั่งจ๋อจ๋อนะนั่งนี่นะจะไปไหน พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่มานั่งทำอะไรเรียงๆกันเนี่ย
ไม่ใช่
ครับ
ที่นี่มันอาสมฤาษี
ใช่
อาสมฤาษี
นี่ฤาษีอยู่ข้างในอาสมนี่
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
ใช่จะบอกเลยนะฤาษีองค์นี้เนี่ย อิทธิฤทธิ์เนี่ยไม่อยากพูด
ไม่อยากจะพูดก็ไม่ต้องพูดจะถามอีก
อ้าว ไม่ใช่แบบนั้น ดูเองดูเอง
เฮ้ย เป็นไรอ่ะ ว้าย เมียฟันจะขาดรวดไปแล้ว เป็นไรอ่ะ
ลอยตัว
ลอยตัว นมัสการครับ
เจริญพร โชคดีโชคดี
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เจริญพรนะ
ทุจ้านะ
เจริญพร
ถูกอีก ถูกแล้วไปไหนอ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้โหนี่รอยย่นหลวงตาหรืออะไรอ่ะ
รอยย่นด้วยแล้วก็รอยเล็บนกด้วย
โดนนกจิกมาเหรอ
นกมันควร
นกควร
ครับ
โอ้นี่ใครเนี่ยใคร
ฤาษี
ฤาษี
แม่น
แม่นจริงเปล่า
ไม่ใช่กูบอกแม่นแล้ว
อ๋อ ฤาษีเหรอ อะไรในตาไม่กระพริบเลย
เอาตาไม่กระพริบเจ้ อันนี้ไม่ใช่ตาจริง
อันนี้ตาอะไร
ตาทิพย์
ตาทิพย์ ตาทิพย์นี่ใคร
ผัวยายจุง ตาทิพย์คือหมายความว่าเป็นตาที่นั่งสมาธิแล้วมันได้มาน่ะ
อ๋อเหรอ
อาจารย์ ตาทิพย์ตาทิพย์
แต่แล้วมันมีตาจริงไหม
ตาจริงมีเจ้
ต้องลืมมาคุยกันดิ
อะไรนะ
ลืมตา
ลืมตา อย่าไปทำอย่างนั้นลูก
ทำไม
เนรคุณนะลืมตา ยายมึงร้องไห้ร้องห่มทำไงแล้ว
ไม่ใช่ หมายถึงว่าเนี่ยลืมเนี่ยเบิกตา
อ๋อเบิกตา เบิกไม่ได้
ทำไมเบิกไม่ได้
ฝากประจำ มันยังไง รางวัลใครเนี่ยขนาดตาไม่ดีมองเห็นเลยนะ แล้วได้ของเขาเออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ดีว่ารางวัลดีน่าเล่นที่นี่สักคืน
ครับ
อะไร
ไม่หมายถึงว่าลืมตามาดูฉันหน่อย
อ๋อ เนี่ยเบิกอ่ะ
ฮะ โอ้โห มีสี่ตาเหรอ
ตีตา
ทำไมมีสี่ตาล่ะ
ยายเจ้าชู้
หมายถึงว่าจะ